สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sport Comment กันอีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาฟังคอมเมนต์เล็กๆน้อยๆของแฟนบอลชาวอาเซียนกันครับ หลังจากที่ทางเพจอาเซียนฟุตบอลโพสต์สถิติของทีมฟุตบอลหญิงอาเซียน ในรายการฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย ซึ่งทีมที่มีผลงานที่ดีที่สุดและสามารถคว้าแชมป์ระดับเอเชียได้หนึ่งครั้ง นั่นก็คือทีมฟุตบอลหญิงของไทยเรานั่นเองครับ โดยเข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด สิบเจ็ด ครั้งคว้าอันดับ สาม หนึ่งครั้งในปี หนึ่งเก้าแปดหก และคว้ารองแชมป์ถึง สาม ครั้งในปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง และก็สามารถคว้าแชมป์ได้ในปี หนึ่งเก้าแปดสาม ครับ ส่วนผลงานครั้งล่าสุดนะครับที่จบลงไปในปี สองพันสิบแปด นั้นทีมสาวไทยคว้าอันดับ สี่ ไปครองนะครับ ซึ่งจากภาพรวมนั้นฟุตบอลหญิงของไทยนั้นดูจะประสบความสำเร็จมากที่สุดในอาเซียนเลยก็ว่าได้ครับ รวมถึงการไปเล่นฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลกมาแล้วถึง สอง สมัยอีกด้วย ส่วนทีมฟุตบอลหญิงอันดับ สอง ของอาเซียนก็เป็นฟิลิปปินส์นะครับ ตามมาด้วยมาเลเซีย เวียดนาม สิงคโปร์ อินโดนีเซีย และเมียนมาตามลำดับครับ สำหรับการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง ก็จะเริ่มเตะกันตั้งแต่วันนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบ มกราคม ถึงวันที่ หก กุมภาพันธ์ ที่นครมุมไบประเทศอินเดียครับ โดยเป้าหมายสำคัญของแข้งสาวไทยภายใต้การคุมทีมของกุนซือหญิงจากญี่ปุ่นอย่างมิโยะโอกาโมโตะ คือการเป็นหนึ่งใน หก ทีมตัวแทนของทวีปเอเชีย เพื่อไปลุยเวิลด์คัพรอบสุดท้ายที่ออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ในปี สองพันยี่สิบสาม ให้ได้เป็นสมัยที่ สาม ติดต่อกันครับ สำหรับโปรแกรมของทีมชาติไทยนั้นจะเริ่มเตะนัดแรกกับฟิลิปปินส์ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม นัดที่ สอง พบกับอินโดนีเซียในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมและนัดสุดท้ายของรอบแรกจะพบกับออสเตรเลียในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนะครับ เราไปฟังคอมเมนต์ของเหล่าแฟนบอลอาเซียนกันครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนั้น ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ มาเริ่มกันที่ความคิดเห็นแฟนบอลคนแรกนะครับ เป็นชาวเวียดนามมาคอมเมนต์ไว้ว่า ประเทศไทยได้แชมป์ฟุตบอลหญิงเอเชียตอนไหน และก็ได้มีชาวเวียดนามมาตอบกลับไว้ว่า หนึ่งเก้าแปดสาม มีแค่ หก ทีมเท่านั้น ความคิดเห็นต่อมานะครับ ก็ยังเป็นชาวเวียดนามนะครับ มาคอมเมนต์ไว้ว่า หลังสงครามปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด เราเล่นในระดับนานาชาติตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า จนถึงปัจจุบัน เวียดนามและไทยมีการเข้าร่วมเอเชียนคัพจำนวนเดียวกัน และความคิดเห็นแฟนบอลคนต่อมานะครับ เป็นชาวเมียนมามาคอมเมนต์ไว้ว่า โชคดีพม่า ความคิดเห็นต่อมาครับ เป็นชาวฟิลิปปินส์มาคอมเมนต์ไว้ว่า ข้อมูลที่ถูกต้องฟิลิปปินส์มีผลงานที่ดีที่สุดเป็นอันดับ หก ในปี สองพันสิบแปด ของฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย ความคิดเห็นต่อมานะครับ เวียดนามไม่มีแชมป์ใดๆแต่ ranking ที่ดี ฮ่าฮ่าฮ่า ความคิดเห็นต่อมาครับ ทีมฟุตบอลหญิงดีกว่าผู้ชายจากฟิลิปปินส์ ความคิดเห็นคนต่อมานะครับ ประเทศไทยอีกแล้ว ประเทศไทยอีกแล้วจากอินโดนีเซีย ความคิดเห็นต่อมาครับ แมวสาวจากมาเลเซียหายไปไหน ไม่ได้รับเชิญไป เอ เอฟ ซี เหรอ จากอินโดนีเซีย ความคิดเห็นคนต่อมานะครับ มาบอกว่า ผู้หญิงชาวมาเลเซียไม่สนใจฟุตบอล พวกเขามีแนวโน้มที่จะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ ติ๊กต็อกเกอร์ หรือนักร้องจากอินโดนีเซีย และก็ได้มีชาวอินโดนีเซียนะครับ มาตอบกลับคอมเมนต์นี้ว่า เช่นเดียวกันที่ฟุตบอลเป็นเพียงงานรอง ผู้เล่นของเรามุ่งเน้นสำหรับ อินสตาแกรม อินฟลูเอนเซอร์ จากอินโดนีเซีย และความคิดเห็นแฟนบอลคนต่อมานะครับ เป็นชาวฟิลิปปินส์มาคอมเมนต์ไว้ว่า ว้าว ฉันยังไม่รู้เลยว่าฟุตบอลหญิงประสบความสำเร็จที่ดีในเอเชียนคัพ ความคิดเห็นต่อมานะครับ เป็นชาวมาเลเซียมาบอกว่า ไม่มีบังกลาเทศหรือ ความคิดเห็นต่อมาครับ สู้ๆเมียนมา ความคิดเห็นต่อมานะครับ มาบอกว่า เสียใจกับทีมเวียดนามในปีนี้จริงๆ เราอยู่ในกลุ่ม ซี มีญี่ปุ่น เกาหลีใต้ พม่า และเวียดนาม โดยเฉพาะนักเตะจำนวนมากได้รับผลกระทบจากโควิด เนื่องจากไปฝึกซ้อมที่สเปน ดังนั้นฉันหวังว่าทีมอาเซียนอื่นๆ จะสามารถเก็บเกี่ยวความสำเร็จในทัวร์นาเมนต์นี้ได้จากเวียดนาม ความคิดเห็นต่อมานะครับ อินโดและชาวไทยเชี่ยวชาญในการนำอดีตตั้งแต่ปี หกสิบ ถึง แปดสิบ มายกย่อง เวียดนามในขณะที่ฟุตบอลเวียดนามถูกก่อตั้งขึ้นจนถึงยุค เก้าสิบ จากเวียดนาม ความคิดเห็นต่อมานะครับ เป็นชาวอินโดนีเซียนะครับ มาคอมเมนต์ไว้ว่า อย่าโหยหาสิ่งที่ไม่มีอยู่จริง ความคิดเห็นต่อมาครับ สาวๆในมาเลเซียงานหลักคือการเป็นดาว ติ๊กต็อก จากมาเลเซีย ความคิดเห็นต่อมานะครับ ฟิลิปปินส์อันดับที่หก ไม่ใช่รอบแบ่งกลุ่ม โปรดตรวจสอบข้อเท็จจริงจากฟิลิปปินส์ ความคิดเห็นต่อมานะครับ ว้าว ฟิลิปปินส์ สิบ ครั้ง และความคิดเห็นสุดท้ายสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ มาบอกว่าประเทศไทยสามารถ qualify เข้าไปเล่นฟุตบอลโลกถึง สอง สมัย และนี่ก็คือคอมเมนต์เพียงบางส่วนของแฟนบอลชาวอาเซียนนะครับ ที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยครับ และถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง Sport Comment ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ